รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยแต่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไงต้องขอลองดูสักที นะ <laughs> เล่นของสูงครับเล่นของสูง นะฮะเหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้มาก เพราะว่าไอ้พวก สามกีบมันเล่นของสูงครับ รู้ว่าเสี่ยงหนึ่งหนึ่งสองก็ยังจะเล่นอยู่ นะ เล่นสูงเกินพิกัดเล่นสูงติดเพดาน นะครับ นี่ฮะ ล่าสุดนะครับ สองวันผ่านไป การร่วมลงชื่อคัดค้านแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง ครบเรียบร้อยครับเอาตบมือ ตบมือให้ตัวเองครับ นะฮะ เห็นไหมฮะนี่นะครับพลังของประชาชน พลังของคนรักสถาบันแป๊บเดียว แป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับ วันสองวันได้แล้วเรียบร้อยหนึ่งแสนรายชื่อ และเพิ่มยอดยิ่งเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอีกต่างหาก นะ ดูไว้ครับไอ้พวกชังสถาบัน ดูไว้ไอ้พวกล้มเจ้านี่แหละคือพลังเงียบ ที่เขาพร้อมที่จะออกมาปกป้อง สถาบันนะครับ นะเรียกรวมพลเรียกอะไรเมื่อไหร่เรามาทันทีแล้วฮะ นะครับไม่ต้องพูดอะไรมาก นะล่ารายชื่อแสนรายชื่อแป๊บเดียวไม่เหมือนในพวกไอลอครับ ล่าเป็นเดือนๆกว่าจะได้ นะ นี่สะท้อนอะไรครับสะท้อนให้เห็นว่า คนไทยเนี่ยรักสถาบันมากขนาดไหน อย่ามาเล่นของสูง อย่ามาจับจ้วงอย่ามาคิดล้มล้างการปกครอง อย่ามาคิดเล่นของสูง นะ นะครับ ดูไว้ประชาชนเขาตบหน้าแค่ไหนประชาชนเขาออกมาตบหน้าแค่ไหน นะ นี่ครับเท่านั้นยังไม่พอยังมียุวชนอีกกลุ่มหนึ่งที่ออกมาแสดงตัว ที่พร้อมจะออกปกป้องสถาบัน นี่โดยเขาทำทำชูป้ายอย่างเงี้ยนะครับเขียนป้ายว่าพร้อมปกป้องสถาบันด้วยชีวิต นะ เนี่ยฮะเด็กมีอนาคตไกลคนพวกนี้ นะ เด็กมีอนาคตเด็กกตัญญูรู้คุณต่อชาติบ้านเมือง นี่ครับต้องขอชื่นชมฮะแล้วก็ นะแอดมินก็ออกมานำเสนอให้ เด็กพวกนี้ต้องชื่นชมครับ รักชาติรักสถาบัน นะอนาคตจะรุ่งเรืองแน่นอน ไม่เหมือนในพวกสามกีบครับ ชังเจ้าอนาคตดับ โดนคดี เนี่ยไอ้ลุงไอ้ไม้เนี่ย มีคดีติดตัวเนี่ย นะเรียนจบไปใครจะเอาทำงาน ฮะเรียนจบไปจะทำงานอะไรมีคดีหนึ่งหนึ่งสองติดตัว ฮะ ใช่ไหม นะครับแล้วก็อีกหลายๆคนแกนนำมัน อนาคตดับแล้ว <coughs> นะ เรียนไปไอ้พวกที่ไปเป็นนักเรียนเลวอ่ะ นะเลวสมชื่ออนาคตดับสมชื่อ มีคดีติดตัว นะฮะ อนาคตมืดมนไม่มีใครรับทำงานเพราะว่าชังเจ้าชังสถาบันมีคดีหนึ่งหนึ่งสองติดตัว นะครับ นะ นี่ฮะพลังเงียบ นะครับ นะ พลังเงียบเขาพร้อมแสดงออกปกป้องสถาบันครับ อย่าให้ใครมานะ คิดล้มล้างคิดทำลาย นะฮะ จะมาเล่นของทรงของสูงเนี่ย นะฮะดูไว้ก่อน นะครับระวังล่วงลงมาเจ็บนะเล่นของสูงอ่ะ นะ ยิ่งสูงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งลงมาเจ็บเท่านั้นนะ อ่าดูไว้ครับดูไว้ นะ คนก็พร้อมที่จะออกมาปกป้องอยู่แล้วครับให้มันติดคุกครับให้มันจบที่เรือนจำครับ นะ คนพวกนี้ให้มันจบที่เรือนจำ นะ ถึงแม้ว่าตำรวจจะจับปล่อยจับปล่อยก็แล้วแต่ นะสุดท้ายก็ไปจบที่เรือนจำอยู่ดี นะครับ นะเยี่ยมมากครับเยี่ยมมากนะพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับเยี่ยมมากเลยที่ออกมาปกป้องสถาบันสุดยอดนะ
ศรีพันวาภูเก็ตศรีพันวาภูเก็ต รีสอร์ทสุดหรูรีสอร์ทห้าดาวโรงแรมของคนมีแรปรีสอร์ท ของคนรักสถาบันศรีพันวาศรีพันวาเท่านั้นพักแล้วมีความสบายใจพักแล้วมีความสุขพักแล้วมีความโอ้โหสบายใจมากๆศรีพันวาภูเก็ตเท่านั้น